ก่อนจะรับชมฝากกดไลค์กดติดตามช่อง int inc ไว้ด้วยนะครับ เผื่อว่าผมมีคลิปใหม่ที่อาจจะถูกใจคุณ หลังจากที่จอร์จได้ขอให้แพทริกอยู่ต่อกับแม่ในภาคที่สอง ตอนนี้แพทริกกำลังจะแต่งงานใหม่กับแม่ แต่ว่าจอร์จดันลืมแหวนแต่งงานเอาไว้ที่บ้าน จึงบอกให้บัดดี้กลับไปเอาแทน ในระหว่างที่บัดดี้ไปเอาแหวนมาแล้ว และกำลังจะกลับไปที่พิธี มันก็ได้ไปเจอกับหมาโกลเด้นอีกตัวหนึ่ง และก็ดูเหมือนว่ามันจะชอบหมาตัวนั้นด้วย แต่ว่าบัดดี้ก็ต้องเอาแหวนไปให้กับจอร์จก่อน เลยต้องจากกับหมาตัวนั้น พอหลังจากเสร็จพิธี บัดดี้ก็ได้พบกับหมาตัวนั้นอีกครั้งหนึ่ง แต่เมื่อมันได้เห็นรถจับหมาขับผ่านมา มันก็หนีไปซะก่อน โดยที่ทิ้งปลอกคอเอาไว้ ในวันต่อมา บัดดี้ก็กลับไปเอาปลอกคอของหมาตัวนั้น แล้วก็ไปถามหมาที่อยู่แถวข้างทาง ว่าเคยเห็นปลอกคออันนี้ไหม หมาแถวนั้นมันก็บอกทางอะไรสักอย่างให้กับบัดดี้ พอบัดดี้ไปถึงก็เจอกับบ้านหลังใหญ่ที่หมาตัวนั้นอาศัยอยู่ มันก็เลยเอาปลอกคอของหมาตัวนั้นไปคืนไว้ให้หน้าบ้าน ส่วนรถที่คอยลาดตระเวนจับหมาก็ได้ขับมาอยู่แถวนั้น ซึ่งได้มีชายสองคนที่ต้องการจะจับโกลเด้นรีทรีฟเวอร์เพื่อจะเอาไปทำอะไรสักอย่าง แต่ว่าบัดดี้ได้เห็นรถคันนั้นก็เลยรีบกลับไป ตัดภาพมาที่จอส ตอนนี้แพทริกได้มอบมีดอเนกประสงค์ให้กับเขา ซึ่งมีดอันนี้แพทริกได้มาจากปู่ของเขา และเขาก็อยากมอบมันให้กับจอสอีกที หลังจากนั้นพอตกกลางคืน อังเดียน้องสาวของจอสที่ตอนนี้เธอได้โตขึ้นแล้ว ก็ได้เห็นบัดดี้ที่แอบหนีออกไปจากบ้าน แต่ว่าเธอก็ไม่ได้สนใจอะไรแล้วก็หลับต่อ ซึ่งบัดดี้เนี่ยมันได้แอบไปหาหมาตัวนั้น และก็ขุดหลุมเอาไว้เพื่อจะได้เข้าไปข้างใน พอวันต่อมาจอสก็ได้ไปส่งอังเดียเล่นซ็อกเกอร์ และเขาก็ได้เจอกับสาวคนหนึ่งที่จะมาสอนอังเดียเล่น พอจอสเห็นเข้าก็แอบชอบเธอคนนั้น ซึ่งเธอมีชื่อว่าเอมม่าเป็นคนจากอังกฤษและเพิ่งจะย้ายมาเรียนที่อเมริกานี้ จอสก็เลยนั่งดูพวกเด็กๆซ้อมกันจนเลิก แล้วอังเดียก็พาเอมม่ามารู้จักกับจอส ก่อนที่จอสจะกลับเขาก็ได้เห็นคนขับรถมารับเอมม่า ซึ่งมีหมาโกลเด้นที่บัดดี้แอบชอบอยู่ในรถด้วย ที่แท้หมาตัวนั้นก็เป็นหมาของเอมม่านี่เอง ในวันต่อมาทอมก็ได้ยินมาว่าพวกสาวๆจะชอบผู้ชายที่เล่นซ็อกเกอร์ เขาก็เลยจะชวนจอร์จไปเข้าชมรมด้วย พอไปถึงที่ชมรมก็มีตำแหน่งว่างอยู่สามคน โค้ชก็เลยรับทั้งสองคนเข้ามาแล้วก็เริ่มซ้อมกันเลย แต่ด้วยความที่ชาวอเมริกานั้นไม่ค่อยถนัดฟุตบอลเหมือนชาวยุโรป ทำให้ไม่มีใครเล่นเป็นเลยนอกจากเอมม่าคนเดียว และในระหว่างที่ซ้อมกันอยู่นั้น แซมที่เป็นสมาชิกในทีมก็อวดดี อยากจะลองของกับบัดดี้ เลยท้าให้บัดดี้มายิงจุดโทษกับเขา ทำให้บัดดี้ต้องโชว์ skill ให้ทุกคนดู แล้วหลังจากนั้นโค้ชก็รับบัดดี้เข้ามาเป็นสมาชิกคนที่ สิบเอ็ด ของทีม และแล้วก็มาถึงวันแข่งขันนัดแรก ทั้งทีมเนี่ยสู้คู่แข่งไม่ได้เลย เพราะทุกคนเนี่ยต่างเล่นกันไม่เป็น มีแค่บัดดี้กับเอมม่าเท่านั้นที่พอจะเล่นได้ ทำให้หลังจากแข่งเสร็จโค้ชเลยทำโทษทุกคนด้วยการให้ซ้อมกันต่อ พอซ้อมไปได้สักพักก็ดูเหมือนว่าทุกคนจะเริ่มเล่นได้ดีขึ้นมาหน่อย แล้วพอตกดึกอังเดียก็ได้ชวนเพื่อนอีกคนมาสะกดรอยตามบัดดี้เพราะมันชอบหนีออกจากบ้านในตอนกลางคืน พออังเดียตามบัดดี้มาจนถึงบ้านของเอมม่าก็ได้เห็นว่ามันอยู่กับหมาอีกตัวหนึ่งทำให้พวกเด็กๆรู้ว่าบัดดี้มันแอบมีแฟนนี่เอง ซึ่งที่บ้านของเอมม่าในคืนนี้เนี่ยก็มีการจัดงานปาร์ตี้ขึ้น และจอร์จก็มาด้วย ในระหว่างงานเลี้ยงจอร์จก็ได้เอามีดอเนกประสงค์ที่แพทริกมอบให้ แงะประตูช่วยพ่อของเอมม่าออกมา เพราะว่าเขาโดนประตูปิดขังเอาไว้ พอจอร์จช่วยเขาออกมาได้แล้วก็เห็นว่าในมีดนั้นมันมีนกหวีดติดอยู่ จอร์จก็เลยลองเป่าดู พอเป่าก็ไม่ได้ยินเสียงอะไรออกมาจากนกหวีดทำให้จอร์จคิดว่ามันน่าจะเสียแล้ว แต่ว่าหมาทั้งเมืองกลับได้ยินเสียงนั้น แล้วก็พากันแห่มาที่บ้านของเอมม่าจนเต็มไปหมด และในเช้าวันต่อมาพวกคนจับหมาก็แอบปลอมตัวมาเป็นคนรับใช้ในบ้านของเอมม่าเพื่อจะรอโอกาสเพื่อจะขโมยหมาไป ส่วนที่สนามแข่งขันนั้นทีมของจอสที่มีชื่อว่าทิมเบอร์วูฟพวกเขาได้ฝึกกันมาอย่างหนักจนสามารถเอาชนะคู่แข่งไปได้และผ่านเข้ารอบต่อไป แล้วเวลาก็ผ่านไปอีกหลายวัน พอมาถึงในวันแข่งขันอีกรอบ ทีมทิมเบอร์วูฟกลับโดนตัดสิทธิ์ให้ตกรอบ เพราะมีหมาอยู่ในทีม ซึ่งคนที่เป็นประธานในการแข่งขันก็คือพ่อของชายที่เล่นให้กับอีกทีม และทีมของลูกชายเขาก็ไม่เคยแพ้ใครเลย เขาเลยกลัวว่าทีมทิมเบอร์วูฟจะเอาชนะลูกชายของเขาได้ เลยตัดสิทธิ์ให้ตกรอบไปก่อน หลังจากนั้นเวลาก็ผ่านไปอีกหลายวัน จนมาถึงวันที่ลูกของบัดดี้ใกล้จะคลอดแล้ว อังเดียได้พาทุกคนไปที่บ้านของเอมมาเพื่อดูลูกๆของบัดดี้ ซึ่งพวกมันมีกันทั้งหมดถึงห้าตัว ส่วนลูกของชายที่เป็นประธานในการแข่งขันซ็อกเกอร์นั้น เมื่อรู้ข่าวว่าทีมทิมเบอร์วูฟโดนตัดสิทธิ์ก็มาถามพ่อว่าทำไมต้องตัดสิทธิ์พวกเขาด้วยทำให้เขาไม่พอใจที่พ่อกลัวว่าทีมของเขาจะแพ้ เพราะแค่อีกฝ่ายนั้นมีหมา เมื่อลูกชายพูดอย่างนั้นทำให้ประธานต้องยอมเปลี่ยนใจและให้ทีมทิมเบอร์วูฟกลับมาลงแข่งได้อีกครั้ง ซึ่งทีมทิมเบอร์วูฟนั้นก็สามารถผ่านเข้ารอบไปได้ทุกรอบ จนได้เข้าชิงกับลูกชายของประธาน เมื่อวันเวลาผ่านไปจนลูกของบัดดี้ได้โตขึ้นกันหมด พวกคนจับหมาที่แอบปลอมตัวอยู่มานานแสนนานก็ได้เริ่มลงมือกันสักที พวกเขาได้หาจังหวะขโมยลูกหมาออกมาได้ แล้วก็รีบพากันหนีไป ส่วนบัดดี้ที่รับรู้ได้ถึงอันตรายอะไรบางอย่าง จึงรีบวิ่งไปที่บ้านเอมม่า ซึ่งจอร์จและคนอื่นๆก็ตามมันไปด้วย และพอไปถึงลูกหมาก็ไม่อยู่ซะแล้ว จอร์จกับเอมม่าและอังเดียจึงรีบพากันออกตามหาลูกของบัดดี้ โดยที่ทิ้งการแข่งขันซ็อกเกอร์เอาไว้ ส่วนทีมทิมเบอร์วูฟเมื่อไม่มีบัดดี้กับเอมม่าพวกเขาก็สู้คู่แข่งกันไม่ได้เลย ตัดภาพมาที่จอร์จที่ตอนนี้ได้เจอที่อยู่ของพวกโจรแล้ว และเขาก็นึกขึ้นได้ว่านกหวีดของแพทริกสามารถเรียกพวกหมาทั้งเมืองมารวมกันได้ จอร์จเลยให้เอมม่าเป่านกหวีดนั้น แล้วพวกหมาทั้งเมืองก็รีบพากันมา เมื่อพวกมันมาถึงก็จัดการกับโจรทั้งสองคนทำให้จอร์จได้จังหวะเข้าไปเอาลูกหมาออกมา พอช่วยลูกหมาทั้งหมดได้แล้ว พวกจอร์จก็รีบกลับไปที่สนามแข่ง แล้วจอร์จเอมม่าและบัดดี้ก็กลับมาลงช่วยทีมทัน จนสามารถตีเสมอมาได้ ในตอนนี้ได้เหลือเวลาอีกแค่ ห้า วินาทีสุดท้าย จอร์จได้ตัดสินใจส่งบอลไปให้กับบัดดี้ แล้วมันก็ยิงประตูทำให้ทีมพลิกชนะมาได้ จนทีมทิมเบอร์วูฟได้เป็นแชมป์ สี่เดือนต่อมา บัดดี้ได้ลงแข่งฟุตบอลโลก เพื่อช่วยให้สหรัฐเอาชนะนอร์เวย์ แล้วหนังก็ได้จบลง